ออนั่นละนั่นละนั่นละเออเขาถูให้แล้วเออโอ้ยภาพนี่นะฮักแท้แม่ค่ายบ่ต้องซอยบ่ต้องซอย
ไม่ต้องไปกวนไปพุ่นไปพุ่นใกล้ๆสิบุ้งแล้วไป ไป
<laughs> อยากซอยอยู่ <laughs>
ไปไม่ต้องจบ
ให้ซอยบ่แม่ค่ายว่าจันพ่ออูดบ่อยู่ให้หนูซอยบ่
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ไป
สวัสดีค่ะ
มาพี่ ดีครับ
มาเจอเจอกันอีกครั้งนะคะเอออย่าไปลักหน่อไม้แม่เด้อโอ้โหโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเด็กหน่อย เด็กหน่อยเห็นปลาไผ่เออว่าตาสิแนมเห็นหน่อไม้แม่ ไป โอ้ยองคลักเข้าออกก่อนเร็ว <laughs> ไปทั่ว เดินก็ไล่มาอีกสิกล้าไปตะกาแฟทันละ เอออย่าลักหน่อไม้นะ ลักหน่อไม้ไม่ได้นะ ไปแล้วค่ะไปแล้วเตเล่นเตเตเล่นเตเล่นเตเล่นเต สิไปใส่คะสิไปหาผู้บ่าวสิคะ ผู้บ่าวประจันได้เลิกมาเลยมีแต่พี่แซมละอยู่นั่น มีแต่พี่แซมมีแต่พี่แซมพี่แซมกำลังพี่แซมอยู่บ้าน
มามาเออน้องใหม่ออกกำลังกายแล้ว
จ้าออกกำลังกายแล้ว เดี๋ยวมันจิค่ำจิมืดนะจ๊ะ
มันเตาเตาลากล้อยาง
สาว ใส่ เมื่อเสียว่าเตาสิลากได้ล่อยางบักยางใหญ่
กระเตากับคนมา
ไม่เขาผูกเตาใส่ไว้หรือเปล่า
อ๋อเอาบอกเอาถามบอกถามการแล้ว
เมื่อเสือ แม่นนี่เลเตเกษตรการ เขาว่าพี่เต๋าหลากล่อยางไงติ มั่วแล้วพ่อใหญ่เสียมนี่ แต่คนยังลากบ่ได้เลย ฮะ ลากได้นะ อีหลีนี่ ล้อรถไงนี่ ปาติโท ก็สิคักแท้พี่เต๋า สุดยอดสุดยอด อุ้มเอ้ย อุ้มเอ้ย ฮะ เอ๊เดี๋ยวนี้อุ้มคือบ่ห้องหาพี่ว่า ลืมพี่ละบ่ สาวอุ้มคนงาม แม่ค่ายอาบน้ำให้ติ พ่ออูดบ่อยู่ พ่ออูดพาพี่ไปไปยังเกาะ พ่ออูดพาพี่ไปไปเตะบอล
นักกีฬามาท่านมามันเป็นร่มพาแดดอยู่นักกีฬา
กีฬากำลังไปวังบาย
ลองบาย
ก็เตะวังบาย
เฮ้ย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 
เอาเอามาถืออันนี้จะเข้าเนี่ยจอดรถก่อน อุ๊ย
ไป ไปบ้านกัน
มานำเสือไล่ไป เขาบ่ทันเห็นซื่อๆเด้ เจ้าของเฮียนเขาเห็นยากเด้ ไปเลย โอ้ตะกี้กาแฟมาบัดนี้บัดนี้ แตงกวาแลนน้ำละพี่น้องเอ้ย งานเขาอีกแล้ว ลูกหลายจังสี่แล้ว ปีเอ้ยปี ถอยมาลูกถอยมา ถอยมาพี่ละ แน่แน่ สิไปไทย ไปแล้วไปแล้วเอาพอมัวตับไปไล่ อัน แตงกวากลับบ้านทางผีไปลอยอีกแล้วถือมาถือมาให้น้องน้ำเร็ว อยู่พะเนียนกับมีได้ล่ะ ถือมาไปยืนกินของเพนอยู่อ่ะ มาทำไมมาทำไม มาไปหาแม่ฟาดใส่ละบัดนี้โอ้ อุ้ม เขาไปหาแม่โตล่ะ พุ่นไปทักทายกันกับแม่ฟาดใสแล้ว โบยยางเขาหาเขาปันลูกจ้ะ <laughs> ปันลูกเขาแถะ ปันว่าแม่เจ้าของแถะเนาะยางนี่เนาะ นั่นนั่น พุ่นไปเล่นน้ำแม่ฟาดใสพุ่น เออ เอาแล้วแม่ค่ายย่างน้ำก้นเจ้าแล้ว ไปทางไหน <laughs> ที่ซอยแม่ค่ายตีไป <laughs> เออนั่นเห็นเนาะสาวอุ้มเอิญเอาเหรอเออพุ่น เอ้ยเนาะ แล่นมาหาแม่เขาปันแม่เจ้าของ ไปบ่ล่ะ
ไปยังไปเลยมากขึ้นเลย ต่างมาไปที่ตอนนี้มา
เอื้อเอื้อ เอื้อ ว้ายหางจุกตูดเลยเอื้อ เว้ยไว้บ่คันว่าจังไดล่ะบัดนี้ นี่ เป็นไดล่ะกว่า
เอา
เพชรบ่ทันเห็นวังหันเพชรบ่ทันเห็น เพชรกำลังเห็นได้ยินตอนโตอื้ออื้อนี่แล้วเพชรเล่นนี่
มันมาเงียบมันมาเงียบ ดอกเงียบเนาะ
สาวว่ากาแฟบ่มาน้ำเหลวยัง
งั้นไปเล่นดินอีกทีนะ
คนงามเลนมานำอีก ไปยังนั่นเออถอย ถอยมา
อ่านอ่าน
เอ้ยบ่อยู่ ผลเอ
อาบน้ำนี่อุ่มต่อเลยจะเป็น
้ย อุ้มไหม ขั้นค่ะขั้นค่ะอุ้มว่าเออ ถูถูถูเกาให้แน่พี่ปีเออนอนลงนอนลงพี่ปีจะเกาให้ <laughs> นอนลงนอนลงลูกพี่ปีจะเกาให้เออรับลงรับลง เออนั่นละนั่นละนั่นละเออเขาถูให้แล้วเออโอ้ยภาพนี่นะฮักแท้ เอาถูให้น้องถูให้น้องเออ
รับ
เนี่ย เอ้ย สองสาว ตุมุติมิ
อันอากาศเนี่ยมันมันสูงมันสูงต่ำอยู่แล้วมันก็เตี้ยต่ำ
เอ้ยปะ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 เล่นดินไง
เอาเนี่ย
หืมไงกรุบเลย สร้างเอฟเฟกต์แล้ว
เดี๋ยว เล่นดินง่ายแท้
สร้างเอฟเฟกต์สามเอฟเฟกต์ มื้อนี้คาดว่าสิได้ย่างบ่ก่ออุ้ม
เออ
พ่วงกันกับพี่ปีบ่ สิมาจากมุ่งล่ะ
เออบ่ทันรู้แล้วเนาะแล้วแต่เขาเตะบอลเด้อเนาะ
เตะอีกรอบหลังกับชนะโอ้ถ้าแพ้เขาก็มา
อืมไปชนะกับเขาเขาไปไต่เต้าไปเล่นเด้อ
ถ้าชนะเด้บัดนี้
ผมแพ้ละเที่ยนึงค่ะชนะก็อาจจะได้เตะอีกเที่ยหรอ
อืม ชิ่งบอกง่ายๆคือชิ่ง
แพ้ไปแล้วคือนึง
อืม
เตะลงกับแพ้เลย
<laughs> เตะลงกาแฟเลยว่าสันว่าลงเตะกาแฟเลย ก็ก็อยากไปเนาะก็ก็มวนเนาะ
เรียกเนาะเขาหาประสบการณ์กัน
นักกีฬาเนาะก็ไปหาประสบการณ์ <laughs> ไอ้เหี้ยโอ้โอ้ไปข้าง
ตา
เขาเสยเอาไปข้างได้คาเหียนเหียนนี่เสยเอาไปข้างดิ
อุ้มจ๋า
อืม
อุ้มจ๋า
เนอะเสียงคนใด
อุ้มจ๋า
เสียงอุ้มหรือเสียงปี
เสียงปีอุ้มจ๋า
เสียงปีติ โอ้ยโอ้ยเบิ่งไปยืนอันนี้น้องไว้ หวงพอติ <laughs> ฮะ หวงพอติคือมายืนกวมพอไว้อยู่
อุ้มรอดมานี่รอดได้บ่นี่
แก้มป้องแก้มป้อง สาวแก้มป้อง ใส่ว่าดินเอาดินลงใส่เกตละ
มันกลัวสิ
เกตละนะ บ่ได้เอาให้ลูกสาวนั่นติ
โอ้หลายแล้วพ่อละ
ใส่ใส่ดูละไม่ได้สวมมาเลย
ใส่จนว่ามันสิสูงหมดแล้วนี่เบิ่งจนหลักจะได้กล ลุกลงไปหมดหลัก
จังหน่อยก็ถึงหลังคาซั่นตัวนี้
ไงก็ผูกเลย
เอ้ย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 ไปอีกแล้วพ่อใหญ่เต็ม
ไป
บ่ต้องไปซอยแม่ค่ายบ่ต้องซอยบ่ต้องซอย
ไปใกล้กวนเด้ ไม่ต้องไปกวนไปปุ่นไปปุ่น ใกล้สิบุ้งเลี้ยวไป ไป ไป
<laughs> อยากซอยอยู่ <laughs>
ไปไม่ต้องจบ
ให้ซอยบ่แม่ค่ายว่าซั่นพ่ออูดบ่อยู่ให้หนูซอยบ่
ไป ไปปุ่น
<laughs> หนูสิเข็นรถให้ว่าซั่นว่า
กวน
<laughs>
ของเฮาไม่ต้องเอาได้อันรถแมคโครมาโกยโกยดินออกไปแล้วก็ค่อย
โอ้ คำหน่อยยังหอนอยู่เลย
คำยังหอจะได้คำมันกระหมูกับท่านคำเลยจะเป็นเด็ก
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะ แม่ๆสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า